โอเคครับน้องๆก็สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Naruto Ultimate Ninja Storm part ที่ 2 นะครับซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยเราได้สิ้นสุดภารกิจตรงไหนนะเดี๋ยวพี่ดูแป๊บ
A few moments later.
นี่นะครับเมื่อวาน พี่ได้สิ้นสุดภารกิจตรงนี้เนาะตรงตอนที่ควบคุมจักระเนาะก็เอาละวันนี้นะครับเราจะมาเล่นภารกิจนี้กันที่ชื่อว่าสอบครั้งสุดท้ายของคุณครูคาคาชินั่นเองซึ่งเมื่อวานนี้ภารกิจนี้มันใช้เท่าไหร่นะ16 XP ใช่ปะที่พี่บอกอะแต่ว่าพี่เนี่ยได้ไปทำการเก็บ XP ในโหมดเสริมมาเรียบร้อยก็เลยตอนนี้สามารถเล่นได้เลยเนาะโอเคครับมาเล่นกันดีกว่า โอเคครับเขาบอกว่านารูโตะและพรรคพวกเนี่ยได้ถูกคาคาชิเรียกไปคุยเรื่องการสอบจูนินที่กำลังจะมาถึงนะครับโดยนารูโตะเนี่ยได้แบบสนใจขึ้นมาในทันทีแล้วว่าแบบเฮ้ยจะมีสอบจูนินเหรอเนี่ยแล้วก็คือทันใดนั้นเนี่ยคาคาชิก็ได้บอกกับพวกทีม 7 อีกครั้งว่าเรามาฝึกซ้อมกันอีกรอบหนึ่งนะรอบสุดท้ายว่าพวกเขาเนี่ยจะต้านทานคาคาชิได้นานแค่ไหนโอเคมาเริ่มกันเลยการสอบครั้งสุดท้ายของคุณครูคาคาชิ มาครับรับภารกิจเลยประมาณว่าการสอบจูนินกำลังจะมาถึงแล้วพวกนารูโตะตกใจมากแล้วทีนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครั้งเนี้ยพวกนารูโตะก็เลยจะเต็มที่กับคุณครูคาคาชินะครับก็เพื่อที่จะได้ไปสอบจูนินก็คือเอาง่ายๆฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายนั่นเอง มา การสอบครั้งสุดท้ายของคุณครูคาคาชิทดสอบทีมเวิร์ก มา ปัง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 มาครูครั้งสุดท้าย เรามาเต็มที่กันเถอะ อุ้ยกดไม่ทันอีกแล้ว ผมจะได้ไปสอบจูนินแล้วนะผมจะต้องเต็มที่กับการซ้อมครั้งนี้ Y B X B X B A B Y B โดนโดนโดน ผมต้องเต็มที่กับการสอบครั้งนี้ครับครู ยังไม่จบหรอกนะ อย่า ครั้งสุดท้ายโอ้ ยังไม่จบมาซาสึเกะซากุระเต็มที่ เปียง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  มาลุกขึ้นมาครู ผมจะได้ไปสอบจูนินแล้วผมต้องเต็มที่กับการซ้อมครั้งนี้ มา ผมจะต้องเต็มที่กับการซ้อมครั้งนี้ครับครู ซาสึเกะมา สวย ซากุระมา สวยเรียบร้อย เย้ รู้จักพลังของราเมงไหมครับคุณครูคาคาชิ ภารกิจเสร็จสิ้น มาครับน้องๆเนี่ยมันขึ้นมาแล้วว่าการสอบจูนินเริ่มแล้วมาครับน้องๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มการสอบจูนินในด่านแรกกันเลยนะครับชื่อตอนว่า The Chunin Exam Begin หรือก็คือเริ่มต้นการสอบจูนินนั่นเองโอเคครับเขาบอกว่าเกะนินจากหลายๆหมู่บ้านเนี่ยได้มารวมตัวกันที่หมู่บ้านโคโนฮะเพื่อที่จะมาสอบจูนินนะครับด่านแรกก็คือมุ่งหน้าไปยังหอคอยในป่าแห่งความตายนะครับภายในเวลาที่กำหนดก็คือทำให้พวกนารูโตะเนี่ยได้ความท้าทายครั้งใหม่นะครับโอเคมาเริ่มกันเลย มา โอเคครับเขาบอกว่าการสอบในครั้งนี้เนี่ยเราต้องไปให้ถึงหอคอยกลางป่าให้ได้ก่อนหมดเวลาพวกเราเนี่ยได้ยินว่าระหว่างทางเนี่ยมีกับดักเยอะแยะมากมายแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมหรอกเชื่อผมเถอะฮิฮิ มาครับนารูโตะได้บอกไว้ การสอบจูนินเริ่มแล้ว เหมือนเดิมไหม เหมือนกับที่ฝึกกับไอ้นี่เลย เหมือนกับที่ฝึกกับคากาชิใน part แรกเลย ปุ๊บปุ๊บ ง่ายๆจ้า โอ้ต้องเก็บเทอร์โบให้ได้เยอะเฮ้ยมันมีโอ้ยกดไม่ทันสวยละสวยละสวยละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ไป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  มันมีเวลาจำกัด ปึ๊บ อีกตั้ง 4,000 กว่าเมตร โอ้โหโอ้โหโอ้โห สวยละสวยละน้องๆน้องๆครับขอกำลังใจด้วยครับน้องๆโดนกับดักอีกน้องๆพี่ขอกำลังใจด้วยน้องๆเชียร์นะเชียร์นะเชียร์พี่นะเชียร์พี่นะน้องๆพี่คุยกับใครเนี่ย <laughs> น้องๆ พี่ต้องพานารูโตะไปให้ถึงฝั่งฝัน ได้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 ทันอยู่ทันขอให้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 ทัน น้องๆน้องๆ พี่จะทันไหมเนี่ยทัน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  ทันทันอุ้ย ตกใจหมด สวยทีม7เอ้ยเจอกับโอโรจิว่ะ มาครับ ถ้าใครที่เคยดูนารูโตะจะรู้กันดีนะครับว่าฉากนี้เราต้องปะทะกับโอโรจินะครับ อ้าว <laughs> มันก็ตัดมาตรงนี้ โอเคครับ mission ลุล่วง save ก่อนเพื่อความ ปลอดภัยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเกมเด้งเกมหลุดขึ้นมาต้องไปเล่นใหม่อีก <laughs> โอเคครับมา save เรียบร้อยมาเป็นเริ่มภารกิจต่อไปกันเคมา A Dark Poster แผนการดำมืดสุดปั่นป่วนไม่รู้แปลถูกป่ะนะน้องๆ ทีมนารูโตะเนี่ยมีความก้าวหน้าที่ดีมากนะครับในการผ่านป่าแห่งความตายแต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับพวกเขาเนี่ยถูกโจมตี โดยนินจาที่ลึกลับนามว่าโอโรจิมารุนะครับที่น้องๆรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ซาสึเกะเนี่ยตัวสั่นเลยนะครับก็คือกลัวทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากตัวสั่นอ่ะแต่นารูโตะกลับยืนหยัดต่อโอโรจิมารุนะครับนารูโตะก็เลยบอกซาสึเกะว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันเนี่ยจะอัดมันเอง มาถ้าแปลผิดแปลถูกยังไงพี่ขออภัยน้องๆด้วยนะเพราะว่าอังกฤษพี่ก็ไม่ได้แข็งแรงมากแต่ก็พอแปลได้ครับมา เริ่ม ความทะเยอทะยานอันแรงกล้าเจอนินจาชั่วร้ายในป่าแห่งความตาย มาโอโรจิ อะไรล่ะ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ อุ้ยกดไม่ทัน มาดิมาเหยียบกับดักดิอุ้ย ไปแล้วอะจออะจออะจอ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 โอโรจิเหรอโอโรจิเหรอซาสึเกะมาช่วยหน่อยอย่ากลัวไม่ต้องตัวสั่น นั่นแหละสวยซาสึเกะ ไป โดน โอโรจิเหรอโอโรจิเหรอ โดนท่าไม้ตายนารูโตะไปดียังไม่หมดหรอกนะ เคลี้ยงไป ครั้งสุดท้าย เอาไปอีก ปิ้ว ตุ้ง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  เป็นไงล่ะ ซาสึเกะซากุระซาสึเกะไม่ใช่โอ๊ยซาสึเกะยังไม่มา มานี่โดนกับดักซากุระไปดิ ปิ้ว เปียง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  สวย เป็นไงล่ะอ่ะนี่คือทีม 7 กระจอกอ่ะโอโรจิอ่ะน้องๆ <laughs> ภารกิจสำเร็จโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะได้ส่วนผสมมาอีกแล้วเหรอจะได้เอาไปทำราเมง ไหนไหนได้อะไรมานี่ไง มัสลูมน้องๆที่พี่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าถ้าพี่ได้เห็ดมาพี่จะเอาไปทำราเมงเพื่อเพิ่มเลือดมาครับ มาครับ ร้านอีทีละคุมาทำให้ผมหน่อยนายต้องการอะไรนารูโตะทำราเมงให้ผมหน่อยครับผมเอาส่วนผสมมาแล้วอ๋อนายเอาส่วนผสมมาให้ฉันแล้วใช่ไหมขอบคุณมากส่งมาเลย ดูสินี่ไงฟอรัลเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมันใช้จากดอกไม้ก็ได้เหรอโอเคเอาไปเลยทำจากดอกไม้ก็ได้เดี๋ยวจะทำจากเห็ดด้วยโอเคครับ มาทานราเมง
Yeah, it looks so good.
โอ้มันช่างเป็นกลิ่นที่หอมแล้วก็กินเข้าไปแล้วก็แข็งแรงเลยเนี่ย
I'm stuffed.
โอเค นี่เลือดเพิ่มอีกแล้วน้องๆ จักระก็เพิ่มขึ้นด้วยจากการที่เราทานราเมง ผลิตภัณฑ์ใหม่ ของร้านนี่ไง อะไรเนี่ยเลเวอร์เฮ้ยมีอีกอ่ะอันนี้ก็มีเอาไปเลยจัดเลยมีส่วนผสมอยู่พอดีครับมากินต่อ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วกินแต่ราเมง
Yeah,
เย่
looks so good.
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีส่วนผสมนะเนี่ย
I'm stuck.
เพิ่มไปอีกเลือดอย่างเยอะน้องๆมาน้องๆเดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักหนึ่งภารกิจดีกว่าเพราะว่าถ้าคลิปยาวเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะอัปโหลดลง YouTube ช้าเนาะเดี๋ยวน้องๆจะรอนาน <laughs> โอเคมาภารกิจสุดท้ายก็คือภารกิจอะไรเนี่ยภารกิจนี้ชื่อว่านับถอยหลังสู่การตัดสิทธิ์นะครับก็คือถ้าไปถึงช้าเนี่ยก็โดนตัดสิทธิ์เลยเนาะพวกนารูโตะยังไม่ถึงเลยเพิ่งสู้โอโรจิเมื่อกี้มา เล่นกันมาครับเขาบอกว่าโอโรจิมารุเนี่ยได้ประทับคำสาปไว้บนตัวซาสึเกะนะครับแล้วก็โอโรจิมารุก็ได้จากไปส่วนทีมของนารูโตะเนี่ยก็ได้ผ่านสิ่งต่างๆมาได้อย่างหวุดหวิดแต่เวลาสอบเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วไม่มีเวลาพักผ่อนอีกแล้วทีมของนารูโตะจึงออกเดินทางกันไปที่หอคอยนะครับส่วนซาสึเกะก็โดนประทับคำสาปไว้บนตัวก็นั่นแหละครับ เริ่มได้ นับถอยหลังสู่การตัดสิทธิ์วิ่งตะลุยป่าแห่งความตายและฝ่าฟัน
There isn't much time!
มาครับ เล่นเหมือนเดิมแหละดูทรงแล้วแต่โอ้โหรอบนี้ 6,000 เมตรเลยเหรอไป เอาไป ฮึบ เอาไป ฮึบฮึบโอ้ โอ้ เอาไป ฮึบ ฮึบ โอ้โหจะทันไหมเนี่ยอีกตั้ง 4,000 กว่า ได้อยู่ได้อยู่เวลาตั้ง50กว่า เฮ้ยกดทันกดทัน อุ้ยไม่ทันแน่เลยน้องๆ ขอให้ทันขอให้ทันโอ้ยสวยละ ขอให้ทันขอให้ทัน Let's roll Let's roll Let's roll ไป จะทันไหมเนี่ย ถึงขอให้ทันขอให้ทันเอ้ยทันว่ะอุ้ยนึกว่าจะไม่ทันซะแล้วน้องๆนึกว่าจะไปยอดหอคอยไม่ทันละ
We made it!
โอเคเรามาถึงหอคอยแล้ว
I'm great!
โอเคภารกิจสำเร็จ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะหยุด part 2ไว้ตรงนี้นะครับจะใช้ชื่อ part ว่าอะไรดีการสอบจูนินละกันเนาะการสอบจูนินของนารูโตะโอเคครับมาก็ถ้าใครที่เพิ่งมาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับอย่าลืมรักษาสุขภาพตามที่พี่บอกไว้ในทุกคลิปการรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับชีวิตนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า save ก่อนเด้อ